ดูความบันเทิงนะคะ แล้วตอนนี้ในบ้านเราก็มีแมวทั้งหมด 11 ตัวนะคะ มีพ่อหนึ่งแม่หนึ่งแล้วก็ รุ่นพี่เขา2ตัวที่ยังหาบ้านบ่ได้เด้อพี่เจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ แล้วก็พี่พาร์คแชยองนะคะ สมาชิกวงแบล็คพิงค์สองสาวนี้ยังหาบ้านบ่ได้ค่ะ อยู่กับยายวนไปนะคะ อยู่กับยายยาวๆไปนะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีก7หน่อเพิ่งคลอดค่ะ คลอดไปเมื่อที่25 26 พฤษภานะคะ นี้เด็กๆอายุ 42 วันแล้ว คนนี้เด็กหญิงถูพับลายแคปมี่ นี่เล่นกันบันเทิงเลยดูซิ นี่สนุกกันไหมลูก ความบันเทิงเริ่มก่อตัวขึ้นนะคะ
สนุกมากๆค่ะคุณยาย
ไหวไหมเบเบ้
สบายอยู่แล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บยายยังปวดหัวไม่สุดเลย รออีกแป๊บนึงนะ ให้พวกหนูโตสัก2 เดือนก่อน
4 ตัว 5 ตัว 1 วันพันเหตุการณ์ ตอนนี้ 11 ตัว 1 วัน 2,000 เหตุการณ์แล้วค่ะทุกคนหายแล้วค่ะ <laughs> นี่คือลักษณะบ้านที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับการอยู่ของแมวนะคะ แมวไปได้ทุกที่ทุกมุมของบ้านเลย ตัวอาหารนะคะ แต่ก่อนมันจะเลี่ยมมาก มันจะแบบดีงามมาก แต่ตอนนี้ตั้งแต่มีแมวเหรอคะ นี่ ดู เอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอแมวเข้าโรงเรียนก็ค่อยเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวรอแมวไปโรงเรียนแล้วค่อยเปลี่ยนโซฟาใหม่ รอยเล็บแมวหมดเลยค่ะ เป็นรู เป็นรู เป็นรอยเล็บรอยเล็บรอยเขี้ยว สวยงาม มองให้เป็นศิลปะนะคะ จะได้ไม่เครียด เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ตอนแมวเข้าโรงเรียนกันหมด นี่พี่เจนนี่แบล็คพิงค์แล้วก็พี่พัคชยองนะคะสองคนสองสาววงแบล็คพิงค์ตอนนี้วงแตกเหลือแค่2หน่อแล้วค่ะ บันเทิงบันเทิงนะคะ สนุกสนานบันเทิงกันเลยทีเดียว นี่ไงที่หัวมันเลย ไข่เน่า แกนั่นที่ไข่เน่าแกก็ขายไม่ออกเหมือนกัน อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละนะ อยู่กับยายไป ไม่มีใครเอาเราไปเลี้ยงแล้ว รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง สนุกไหมลูก
สนุกมาก มากที่สุดใน3โลกเลยคุณยาย
นี่เอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้อยู่หลัง อะไรนะพัดลมสองแล้วก็คุณแม่เขานะคะอ๋อเดินไปไหนก็มีแต่แมวนะคะ เดินไปไหนทั้งบ้านก็มีแต่แมว ตรงนั้นก็แมวตรงนี้ก็แมวตรงนู้นก็แมวนะคะ ตอนที่แบบโตกันมากกว่านี้อีกนิดนึงนะสัก2 เดือนเนี้ยกำลังโต เต็มบ้านเลยตัวใหญ่ขึ้นนะคะ นี่พ่อกำลังจะเล่น แต่คุณพ่อเขานะคะ พอได้มีเพื่อนเป็นลูก เล่นกันสนุกสนาน ดู พอละพอละพอละสายแล้วนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวมาอัปเดตความบันเทิงนะคะ1 วัน 2,000 เหตุการณ์ใหม่นะคะบ๊ายบาย